ใส่แกลลอนไว้ แล้วก็เอาใส่นี่แล้วเอากากน้ำตาลใส่200 ลิตรต่อกากน้ำตาล ครึ่งลิตร
อ๋อกากน้ำตาล
ใส่คนคนคนไว้เลย
แล้วเอาไปใช้ยังไงคะ
เสร็จแล้วก็ หมักไว้ประมาณสักอาทิตย์เดียว ครูก็จะไปรดต้นไม้อะไรต่างๆไม่มีสารเคมีเลย
ไม่ใช้สารเคมีไงลูก ไม่มีสารเคมีเลยค่ะ
นะครับ
มันปลอดภัยเลยค่ะ
เนี่ย อันนี้บ่อปลาดุก
ฮะ
นี่บ่อปลาดุก
เห็นไหมเราเห็นบ่อปลาดุกเราเห็นปลาดุกไหม
ถ้าให้อาหารมันจะขึ้น
โอ้ มีอาหารให้
นี่ มา
ไปตามผอ.ไปก่อนลูกเดี๋ยว รายละเอียดเราค่อยว่ากันใหม่ อันนี้กำลังผอ.กำลังนำชมทุ่งเอาถ่านนะคะ รอบๆนี่ค่ะอันนี้ ทุ่งเอาถ่าน ทุ่งคนเอาถ่าน เพราะแกต้องเอาถ่านนะ โอ้ยถ่านเดี๋ยวนี้แพงมากหาซื้อไม่ได้เลย
ร้านเนื้อย่างต้องการมากหมูกระทะ
บ้านน้องบัวน่ะเอาออกมาผลิตเท่าไรก็ไม่พอ
ไปเผาถ่านไหมล่ะคุณยาย
เอ้าค่าเผาถ่านน่ะ
เองได้คนที่คน
ไม่มันไม่มีไม้
จนคุณยาเผาถ่าน
โอ้ย ครูประมวลต้องการเยอะมาเช้าไม่ได้อ่ะ เนี่ยน้ำหมักทั้งนั้นเลยเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เธอถ่ายภาพนิ่งไปเลยนะจ๊ะ อันนี้รอบๆโอ้นี่บ้านข้างเคียงก็ บ้านข้างเคียงนี่ก็ปลูก เหมือนกันนะเนี่ยโอ้น่าอยู่เลยเนาะ น่าอยู่ อันนี้ต้น หน่อไม้ไอ้ไผ่เนี่ยได้ขายแล้วอันเนี้ยได้ขายแล้ว เดินไม่ทันเด็กแล้ว สังเกตไหมนักเรียนว่าตรงไหนก็มีแต่อะไรน่ะน้ำหมักใช่ไหมคะ เดี๋ยวแกก็คงจะทำไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าจะเป็นศูนย์อบรมแล้วนี่
ระวังนะลูกอย่าไปใกล้ตรงขอบ
อันนี้ใช่อินทผลัมไหม อันนี้อินทผลัมเขาก็ได้หลายต้นอยู่นะ อันนี้เดินรอบๆนะคะ อันนี้ ทำสวนทำไร่ โอ้ที่กว้างขวางทั้งหมด13 ไร่ไปทางนั้นด้วยนี่ผอ.ที่ผอ.อ๋อ คิดแล้วก็13 ไร่ก็เยอะแหละ
เฮ้ยลูกออด
ดูนะ
ลูกออดอะไรวะ
ลูกอ่อนมันคือดาบคอเขาแล้วนั่นน่ะ
ลูกออดก็ ลูกออดมันยังไม่มีลูกออดก็ไอ้นี่เด้
ไอ้อาร์ต
ไอ้อาร์ต
เอาเดินเดินเดินในกลางลูกอย่าเดินรอบข้างข้างหน้า
นู่นผอ.จะพาไปหาเห็ดเหรอคะ
คุณย่าคะเมื่อกี้พวกหนูจอดเขียนดาค่ะ
โอ้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเขียนมาก
ผาลำ
อ๋อต้นอินทผลัมเดี๋ยวเราจะไปดูที่มันเยอะๆนะ โอ้ยหน่อไม้ก็มี
หน่อไม้
หน่อไม้โอ้ยอยากชอบอยากชอบ โอ้อันนี้เราได้มาเดินทางไกลนะคะเนี่ย โอ้หน่อไม้จ้าหน่อไม้ เฮ้ยระวังแตนระวังแตน
แตนหลามมาของแท้แน่นอนเด้อ
อันนี้กำลังมา
มันที่ลามเรื่อยๆมันที่ลามไปตามเรื่อย
โอ้ ที่ของผอ.กว้างขวางนะคะ10และพาผอ.พาเด็กเข้าป่าแล้ว <laughs> ผอ.พาเด็กเข้าป่า
นั่นน่ะถ่ายน่ะระวังสะดุด
โอ๊ย
นี่นะ เจอแตนนะ
เจอตอเต่านี่หลายอย่างฉันเนาะแตนเนาะ ตอนนี้กำลังเดินรอบๆ ตอนนี้ถ่ายก้น